สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Preme Girls นะคะ วันนี้นะคะเบมก็จะมา reaction กันแล้วนะคะทุกคนซึ่งในจาก reaction ที่แล้วนะคะเบมก็ได้พูดถึงการ reaction ครั้งนี้นะคะในวันนี้เนาะซึ่งก็เป็นของ NMIXX นะคะที่ได้รีวิวกันไปก่อนหน้านั้นแล้วเนาะซึ่งแบบ วงนี้นะคะชอบแบบที่สุดแบบที่สุดที่สุดนะคะคือแบบชอบมากๆนะคะทุกคน ในที่สุดนะคะเขาก็ comeback นะคะทุกคนด้วยแบบคอนเซ็ปต์ที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะคะโอ๊ย แบบดีอะค่ะทุกคนแบบ oh my god ก็ได้ comeback นะคะแล้วก็ปล่อยเป็นอัลบั้มมาเลยนะคะทุกคน ชื่อบั้มว่าจำไม่ได้นะคะคือจำชื่ออัลบั้มไม่ได้เนาะก็คือไปหาดูเอาเองนะคะพิมพ์ไปว่า NMIXX นะคะเจอเลยเนาะ ซึ่งก็เพลง title นะคะเป็นเพลง Dash ค่ะทุกคนซึ่งแบบ คือเป็นแบบใจหายช่วงหนึ่งค่ะทุกคนตอนที่เขาแบบ ปล่อยเพลงperformance Run for Rose ออกมาค่ะทุกคนคือแบบ มันตกใจเพราะอะไรรู้ไหมเพลงแบบ Run for Rose อ่ะมันดีมาก จนแบบ เฮ้ยเพลงนี้แบบมันดีมากๆอ่ะและแบบ title อ่ะ มันจะดีแบบนี้ไหมคือแบบ เราให้ความหวังกับเพลง Dash มากๆค่ะทุกคน ในวันนี้เราก็จะแบบมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าเพลง Run for Rose นะคะแล้วก็เพลง Dash นะคะเพลงไหนจะ ถูกหูนะคะแล้วก็อาจจะดีกว่ากันเนาะ สำหรับเปมนะคะเพลง Run for Rose คือแบบดีมาก โดยเฉพาะท่อนนี้อ่ะ ดาดีดาดีดาดีดัมดาดีดาดีดาดีดัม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  ชอบมากค่ะทุกคนแบบ มันดีมากนะคะ ซึ่งก่อนการ comeback เพลง title หลักเพลง Dash นะคะเขาก็ปล่อยมาเป็นเพลง Sonia นะคะทุกคนซึ่งแบบเพลงนี้ดีมาก คือแบบชอบท่อนตรงของพี่แฮวอนแล้วก็พี่เบย์อะค่ะทุกคนที่ร้องว่า Island ไอชอบมากค่ะทุกคนแบบ ประทับใจกับท่อนนี้มากๆแบบ oh my god คือแบบ เสียงแบบ ใสแบบปิ้งไปเลยค่ะคือแบบ oh my god คือชอบมากๆนะคะ เดี๋ยวไม่พูดเยอะนะคะเดี๋ยวรำคาญเนาะเดี๋ยวไปดู MV เพลง Dash กันเลยค่ะทุกคน ซึ่งการ reaction ของเปรมนะคะก็ จะไปดูคลิปนะคะทุกคนแล้วก็มา reaction แบบ ไม่เห็นวิดีโอให้ทุกคนดูนะคะถ้าเอาวิดีโอแบบมาตั้งไว้ตรงนี้อะค่ะมันจะติดลิขสิทธิ์นะคะทุกคนก็เลยแบบเปรมนะคะจะไปดูวิดีโอมานะคะแล้วก็จะมาอธิบายความรู้สึกนะคะว่าหลังจากที่ฟังเพลง Dash ไปนะคะมีความรู้สึกกับเพลงนี้ยังไงและแบบมันดียังไงนะคะเราชอบตรงไหนเราแบบ ติดใจท่อนไหนนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะแต่ก่อนดู reaction กันเลยค่ะ ซึ่งในเพลงนี้นะคะทุกคนแบบดีมาก คือ Run for Rose นะคะก็คือแบบดีอยู่แล้วนะคะดีแบบมากๆนะคะแต่แบบเพลง Dash มาดีกว่า ฉันบอกเลยว่าแบบ ถ้าเลือกเพลงเป็น title น่ะต้องเลือกเพลงที่มันดีที่สุดและแบบชอบที่สุดนะคะแต่ผมคิดว่าแบบ Run for Rose มันดีมากเลยนะทำแบบไม่เป็น title หลักนะคะแต่มาดูเพลง Dash แล้วนะคะเพลง Dash ดีกว่า คือแบบภาพนะคะในการแบบทำ MV ของเขานะคะมันเหมือนแบบเหมือนเป็นเกมอะค่ะทุกคนเหมือนเป็นเกมแบบขุดแร่ขุดหินใต้ดินอะใช่ไหม แบบในตัว MV ตัวนี้นะคะก็แบบมีฉากแบบสวยๆเยอะมากนะคะแบบมีฉากแบบชมพูวิ้งวังด้วยนะคะแล้วก็แบบฉากแบบดำมืดนะคะคือแบบเป็นโทนแบบสว่างกับโทนมืดเลยนะคะ โอ้ยมัน ตัวภาพ MV แบบคือแบบดีมากให้คะแนนแบบ10เต็ม10ไปเลยนะคะทุกคน เปรมนะคะชอบท่อนแรกนะคะที่เปิดมานะคะแดดชวนแดดชวนเนี่ยแล้วก็ท่อนของพี่ซอนยุนนะคะทุกคนฟังปุ๊บ ชอบท่อนนี้มากคือแบบมันฟังแบบสบายแบบโอ้ย ดีมากๆค่ะทุกคน ซึ่งก็แบบฟังแบบไปเรื่อยๆนะคะคือแบบ ไปติดอยู่ท่อนนึงค่ะทุกคนมันเหมือนเพลงแบบ NMIXX Shade Up ค่ะทุกคนของเพลง Dice นะคะคือแบบ มาในแบบ คำพูดเดียวกันเลยนะคะแต่แบบคนละอันนี้นะคะคนละแบบคนละจังหวะกันเนาะคือแบบ แอบตกใจนิดนึงนะคะตรงท่อนนั้นเนาะซึ่งแบบก็ ผ่านไปนะคะก็ไม่มีอะไรนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย